ค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคน
การนะครับวันนี้เรามีการประกวดนางนพมาศนะครับในงาน
วันนี้มาลอยกระทงนะครับ เสียงค่อนข้างดังมาก
ฉลอง ศาลหลังใหม่ท่านเจ้าพ่อพญาแลนะครับโดยดรสานนท์ด่านภักดีนะครับท่านได้จัดให้มีการประกวดนี้นางนพมาศในเกมนี้สวยงามมากนะครับท่านแวะเข้าไปนะครับบีวงดนตรีทีเล็กนะครับตามคำเรียกร้องของ
ตรงนี้เป็นศาลเจ้าพ่อพญาแลนะครับผม เสียงค่อนข้างดังนะครับทุกคน ไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
เอฟซีนะครับ ที่ได้โด่งดังมาแล้วนะครับวงทีเล็ก้นะครับวงทีเล็กวันนี้นะครับ
ไปแล ว
ที่บริเวณจากโรงสีไทยนรงค์ชัยภูมิค้าข้าวที่วง ที่ประกวดนางนพมาศนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิของเรานะครับท่านก็สามารถที่แวะไปเป็นกำลังใจให้กับนางนพมาศ
มาเบ๊คูเปอร์ bye bye หน่อย <laughs> โทษครับ ไหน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 แขก ลอยลอยกระทง ลอยเอาคูเปอร์คูเปอร์คูเปอร์อ้าว ไปผลักไปลูกผลักไป
ไปมา พี่เปอร์มา
อ้าว
ไม่ไปถึงฝั่งเลย
ของของพี่ไม่มีตังค์นะ ปล่อยปล่อยไปไกลๆน้องของพี่ไม่มีตังค์
อืม เออมามา
ดูฝ่ายเก็บนะครับ สายเก็บเยอะมากสายเก็บ
จุดเทียนให้ด้วย
<laughs>
จุดเทียนให้ด้วย
เดี๋ยว
ไป
ไปแล้วครับไปนู่นแล้ว
เอ๊ะไปไปแล้วคนอื่นเขาจะได้ลง
ไป
ลุกขึ้นพี่เปอร์
อร่อยเปล่าอร่อยอร่อยอร่อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินนะ ของกินกันแบบ ถ้าใครเดินกินตอนค่ำแบบผมว่ามันเหมาะเหมาะเลยไป เดี๋ยวเรากลับกัน เรากลับกลับไปฝั่งนู้น ถ้ากลับไปเดินไปฝั่งนู้นก็ ก็ค่อนข้าง เดินอีก ลึกไปอีกนะฮะ ร้านกระเป๋าฮะ ชิคุชิคุไปลายการ์ตูน เราจะเดินออกไปด้านหน้านะ ด้านหน้าตรงที่ศาลเจ้าพ่อพญาแลนะครับ ถ้ามาเดินตอนเย็นผมว่ามันดีนะได้เหงื่อแล้วก็ มีของกินนะ มีของกินแล้วก็เดินไม่ไม่ร้อนแดดนะ ดูโซนผลไม้กันก็มีนะครับทุกคน ใส่สมัตคัด <laughs> ไส้กรอกโอ้ของกินแบบ จุใจนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินออกไปด้านหน้าแล้วนะครับ นี้ก็มีบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะครับสามพรานนครปฐม นี่ขนมเปี๊ยะนะครับ ขนมเปี๊ยะแบบไส้สุดๆไส้ทะลักกันอย่างนี้นะครับ โอ้ ว้าว ส่วนตรงนู้นก็จะมีการแสดงสดนะครับผมขนมไทยๆพื้นบ้านนะครับ ขนมพื้นบ้านก็มีให้กินนะครับ แต่ต้องจ่ายตังค์นะ